พุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลสัจปาปิมาตุ
ปรา
สโยอุโคสยังโพธิมันเดปโมทิตาชายตถาสุปนัคนา
สิโนส
โยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลสัจปาปิมาตุปราสโยอุโคสยังโพธิมันเดปโมทิตาชายตถานาคคนา
สิโน
สโยปิพุทธัสสะสิริมาโตอายังมาลสัจปาปิมาตุปราสโยอุโคสยังโพธิมันเดปโมทิตาสายตถา
ตรัมภคนา สิโน
สยัตโตโพธิยามุเลสกายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิสโยหิเยยสุสยมังคะเลอปาราชิตปลังเกสิเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปะตังสุวุติตังสุขโน สุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลบันตติปทักขิเนเตอัตถลตาสุกิตาวิโลลาหะพุทธศาสเนอโลกาสุกิตาโหตสหัสเพอิยติปิสุนันตุพุทโธเยเทวาอาสมิงทะเนอธิคตาธิกายุกาทะโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาระกันตุสัพพสัตตานังราคันตุจินาสาสนังยังกาทิปัตนาเตสังสเพปุเรตุมโนรัทายุตกะเลภวัสตุวสังวสาวรากาโลกายุปัตถวะเตสังวิวาเลตุจาสัพพทากายสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะระหังอิติจุลสยปะโคลนาสามันตังนิธิตัง
ภวตุสัพพ
มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต